รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Ladies Talk ค่ะ
Ladies Talk ค่ะ
แน่นอนนะคะ เช้าๆแบบนี้เห็นหน้าเราสองคนจริงๆก็สายหน่อยแล้วแหละนะ
ค่ะ
ตื่นมารับฟังเรื่องราวข่าวสารดีๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางโทรทัศน์รัฐสภาวันนี้ Lady Talk ก็ยังคงมีหลายเรื่องนะที่เรียกได้ว่าหลายคนก็ตั้งตารออย่างเช่นเรื่องของ
ใช่
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองคุณก้อย
ใช่ คนส่วนหนึ่งบอกว่าไม่มีบัตร
อ่า
แต่อีกคนส่วนหนึ่งก็ถือบัตรอยู่ทีนี้เดี๋ยวเขาจะมีการปรับเกณฑ์ใหม่หรือไม่อย่างไรคุณเปิ้ล
ถือบัตรอยู่ใช่ค่ะ ถูกต้อง มีการปรับเกณฑ์ใหม่แน่นอนเขาบอกว่าถ้าจนไม่จริงเนี่ยไม่มีสิทธิ์แล้วนะจะต้องมีการปรับในการลงทะเบียนใหม่ด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ต้องติดตามนะอันนี้เป็นอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะของคุณก็มีหลายเรื่องเหมือนกันใช่ไหมคะวันนี้
มีทั้งเรื่องของโครงโครงการคนละครึ่ง
อืม
ที่จะต่อเนื่องมาคือช่วงต้นน่ะ
ค่ะ
คือโอนมาละ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยว หนึ่ง ตุลาคมนี้ก็จะโอนมาเป็นรอบที่สองอีก
ค่ะ รอบที่สอง
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
รอบแรกใช้หมดยังคะ
โอ้โห คุณเปิ้ล คุณผู้ชม
<laughs> ต้องถามหน่อยหลายๆคนบอกว่าหมดเกลี้ยง
สองสัปดาห์แรกก็คือเกลี้ยงไปแล้ว
โอ้ เห็นไหม
แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เลยไม่ได้ไปจับจ่ายซื้อของมากเท่าที่ควรทีนี้เหลืออยู่เนี่ยจะถูกเก็บคืนไหมหรือจะทบต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังวันนี้กันนะคะ
อ่า นะค่ะมาเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันก่อนนะคะเรื่องนี้หลายๆคนตั้งตารอเลยหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองโดยเฉพาะผู้สูงอายุโหอันนี้อยากจะติดตามข่าวกันตลอดเลยนะคะซึ่งขณะนี้นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าสิทธิบัตรคนจนเนี่ยมีกว่า
ค่ะ อืม
สิบหก ล้านคนแล้วนะคะแล้วก็จะมีการเปิดเกณฑ์ใหม่ก็คือจนไม่จริงนั้นจะต้องถูกตัดสิทธิ์นะคะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนแต่ว่าข้อมูลนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมคือให้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะซึ่งการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะคะเขาก็แบ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียนซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นมาจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะอย่างเช่นกรณีคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถเข้าร่วมบัตรคนจนได้อีกกว่าสองล้านรายนะคะอันนี้ต้องติดตามส่วน
ค่ะ ใช่ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งค่ะคือผู้ที่ได้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมซึ่งมีจำนวนกว่า สิบสาม ล้านคน อันนี้ก็ยังต้องมาลงทะเบียนรอบใหม่ เพราะว่าทางกระทรวงนั้นจะมีการปรับเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเงื่อนไขที่ว่านี้ก็จะพิจารณานะคะจากรายรับของผู้รับสิทธิ์ ซึ่งจากเดิมนะคะกำหนดรายละไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทต่อปีปรับเป็นรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อหัวนะคะ
อืม
อันนี้ต้องเตรียมลงทะเบียนใหม่ ยกตัวอย่างเช่นแม่บ้าน บอกว่าถ้ามีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนไม่ถึงนะ
ค่ะ
ก็ยังถือบัตรคนจนได้ ส่วนผู้ที่เคยถือบัตรคนจน
ค่ะ
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ มีรายได้มีงานทำ เช่นข้าราชการ พนักงานเอกชน รวมถึงจะมีการพิจารณานำทรัพย์สินอย่างเช่น สมุดบัญชีที่ดินบ้านมาพิจารณา และหากพบว่าไม่เข้าเกณฑ์ก็ต้องตัดออกจากระบบด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ขณะที่ผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียน หรือเป็นกลุ่มตกหล่นอีก สอง ล้านคนนั้นก็สามารถเข้ามารับสิทธิ์ได้นะคะ ทีนี้เกณฑ์ในการลงทะเบียนรอบใหม่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ เกณฑ์ที่ว่านี้ก็คือประการแรกเลยคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็คือหนึ่งต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ถัดมาคือว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี และไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน
ค่ะ
เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และก็ตราสารหนี้ หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวก็จะต้องมีรวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ
ค่ะ
และรายได้ต่อครัวเรือนเป็นตัวประกอบในการพิจารณาด้วยค่ะ กรณีถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณา แต่ถ้ามี สองถึงสาม คันจะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้ามีการถือบัตรเครดิตก็จะต้องถูกนำมาพิจารณาเช่นกันนะคะ และขั้นตอนในการลงทะเบียนนั้นก็เตรียมตัวไว้เลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ไปที่ธนาคารที่สะดวก อย่างเช่นธนาคารธกส หรือธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง แสดงบัตรประชาชนขั้นตอนที่สาม กรอกแบบฟอร์มข้อมูลส่วนตัวนะคะ รายได้ทรัพย์สิน แล้วก็หนี้สินของตน และขั้นตอนสุดท้ายก็เก็บหลักฐานไว้เพื่อรอยืนยันการลงทะเบียนค่ะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันสำหรับผู้ที่จะเตรียมสมัครนะคะ
ค่ะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเอง
ใช่ มาบอกข้อมูลเอาไว้แต่เนิ่นๆ จะได้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ
ค่ะ
ก็มีขั้นตอนในรายละเอียด แต่ว่าหลักเกณฑ์คุณสมบัติก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีการปรับมีการขยับก็จะได้มาแจ้งให้ทราบกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการระบุออกมานะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะแต่ว่ามีแนวโน้มว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเขามีการวางหลักเกณฑ์อยู่
ค่ะ มา มาแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ ยืนยันว่าจะให้ครอบคลุมผู้ที่มีรายได้น้อยให้มากที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือว่าทั้งผู้ที่ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเตรียมตัวลงรอบใหม่ที่รอกันมาแล้วก็ถามกันมาเยอะบอกว่าจะมีรอบใหม่ไหมจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่รวมถึงคนที่ถือบัตรอยู่ตอนนี้เนี่ย
ใช่ เตรียมตัวเลย อืม ค่ะ ค่ะ กว่า สิบสาม ล้านคนนะที่ถือบัตรอ็ยู่
ก ต้องลงทะเบียนใหม่เหมือนกันแต่นั่นหมายถึงว่าการลงทะเบียนใหม่บางส่วนอาจจะได้ต่อเนื่องแต่บางส่วนอาจจะคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ที่มีการกำหนดเอาไว้ก็เดี๋ยวจะได้มาแจ้งให้ทราบกันนะคะสำหรับ
ต้องลงใหม่ ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใครที่รออยู่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะอีกหนึ่งโครงการที่เป็นโครงการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้ดีมาก
ดีมากใช่ไหม
ดีมากอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการเลยว่าหมดไปตั้งแต่
เออ
โอ้โห นานมากแล้วเนี่ย
เนาะสองสามสัปดาห์แรกก็หมดแล้วนะคะกับการไปจับจ่ายซื้อสินค้าของใช้จำเป็นอาหารการกินร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเยอะเลยนะคนละครึ่งค่ะซึ่งก็จะมีการโอนเข้ามารอบสองให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้อยู่โครงการคนละครึ่งนะคะในอีก
ใช่ค่ะ อืม เยอะมากค่ะ อืม
ห้าพัน เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อย
พันห้าร้อยบาท
บาทรอบสองค่ะก็คือว่าจะโอนเข้ามาก็คือหนึ่งตุลาคมนะคะก็จะจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจกันไปก็คือยาวไปเลย
ค่ะ อืม
จนถึงสิ้นปีนี้นะคะซึ่ง
สิ้นสิ้นปีนี้ค่ะ
หลายคนก็บอกว่ารออยู่เพราะว่ารอบแรกนะหมดไปนานแล้วแต่ก็มีเหมือนกันที่รอบแรกบางส่วนบอกว่า
อืมใช่ ใช้ไม่หมด
ยังใช้ไม่หมดเลยเพราะไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหนใช่ไหมก็เลยบอกว่า
อ้อยังใช้ไม่หมด ค่ะ
จะยังไงล่ะ
เงินยังคงอยู่
ไม่ต้องกังวลเงินยังคงอยู่แล้วก็จะใช้ไปก็คือนู่นเลยสิ้นปีเหมือนกันถึงสามสิบเอ็ด
ใช่ สิ้นปีเลยค่ะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่ง ร้านค้าเข้าร่วมโครงการเยอะเลยนะคุณเปิ้ลคุณผู้ชม
อืม มากเลยเดี๋ยวนี้ร้านค้า
แล้วไม่เฉพาะแต่โครงการคนละครึ่งนะคะที่เป็นมาตรการเยียวยาของรัฐที่ออกมาให้กับประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นะคะแต่ว่ามันก็มีโครงการอื่นๆอีกด้วยเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะหรือแม้แต่
อืม ค่ะ
โครงการอื่นๆที่ออกมานะคะ
อืม
ซึ่ง ยอดการใช้จ่ายของแต่ละโครงการมีผู้ใช้สิทธิสะสมรวมอยู่ตอนนี้เนี่ย สามสิบแปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นคน
อืม
ยอดใช้จ่ายสะสมอยู่ที่กว่า เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ติดตามกันนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่ง
อืม
ซึ่งในรอบสองเนี่ย ทางโฆษก รัฐบาลก็บอกว่าจะสามารถเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม
ค่ะ
Delivery ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่
อ๋อ
ร้านเข้าร่วมโครงการอาจจะเป็นแบบ
ค่ะ
Delivery
อือฮึ
ไม่สามารถจะใช้ร่วมกับคนละคืรึ่งได้แต่ว่ารอบใหม่นี้เนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มด้วยนะคะ
อ ม ตอนนี้ได้แล้ว ค่ะ
ก็เลยนำมาบอกกัน เพราะว่าตอนนี้คนที่อยู่บ้าน
อืมนะ
work from home ยังมีอยู่
ก็จะต้องสั่ง
สั่งอาหารไปแล้วถ้ามีสิทธิ์คนละครึ่งด้วย
อาหาร Delivery ใช่
ก็สามารถจะใช้สิทธิ์เนี้ย
อ่า
ผ่าน
ค่ะ
การซื้อ Delivery ได้ด้วยค่ะ
อืมค่ะ พอพูดถึงเรื่องของการสั่งอาหาร Delivery แล้วก็ต้องยังคงต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการที่เข้ามาส่งอาหาร การป้องกันเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
อ่าใช
ซึ่ง่ทั้งผู้ส่งและผู้รับก็มีวิธีที่จะป้องกันตัวเองแหละ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างคุณก้อยเนี่ยแบบมี
ก็จะมีหลากหลายซื้อประจำก็คือเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้เจอคนมาส่งแล้วนะ
อ่าอ่า ฝากเอาไว้หิ้ว แขวนไว้
แขวนเอาไว้ที่ประตูรั้วก็คือเราจะมีการจด
หน้าบ้าน ค่ะ อืม
หมายถึงว่าบอกบอกเป็นข้อความไปผ่านทางโทรศัพท์ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มาถึงแล้วกดออดแล้วก็แขวนไว้ที่ประตูรั้วเลยแล้วสักพักก็ออกไปหยิบอาหารมาแต่ว่าก็ฉีดฉีดพ่นแอลกอฮอล์ด้วย
อ่า อ่าเห็นไหม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อ่า ก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะที่คุณก้อยบอกไป
อ่า
แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เคยมีข่าวปรากฏนะคะว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยติดเชื้อโควิด
ค่ะ
ได้รับเชื้อโควิดจากการที่รับอาหารเนี่ยแหละนะอ่ะ
อ๋อ
วันนี้ก็เลยมีข่าวเรื่องนี้มาฝากกันนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของภาวะลองโควิด
ค่ะ
อันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่คน เป็นเรื่องของคนที่เคยติดโควิดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีทีท่าว่าคือหายแล้วแหละ
อืม
แต่มันยังมีอาการที่ยังคงเหลือค้างๆอยู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าเสี่ยงภาวะลองโควิดสำหรับคนที่มีอายุมากสูงวัย แล้วก็คนที่มีภาวะอ้วนด้วยนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ออกมาอธิบายนะคะ ทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ มาอธิบายทำความเข้าใจว่าลองโควิดเนี่ยเขาบอกว่าพูดสั้นๆก็คือเชื้อจบอาการยังไม่จบถึงแม้ว่าคุณจะหายแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ก็คือให้ทำความเข้าใจภาวะเรื้อรังหลังหายป่วยโควิดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาการที่เกิดขึ้นภายหลังจากการหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า มันจะเป็นปฏิกิริยาตอบโต้ระหว่างร่างกายนะคะ แล้วก็ไวรัส
ค่ะ
โดยเกิดขึ้นเฉพาะตัวบุคคล ไม่สามารถที่จะติดต่อสู่บุคคลอื่นได้ ภาวะดังกล่าวนี้ก็จะแสดงอาการคล้ายๆอาการโควิดเหมือนเดิมเลยเหมือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อื ม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
มีอาการไอครั่นเนื้อครั่นตัวอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ซึ่งในภาวะปกติร่างกายจะสามารถปรับตัวเองให้ดีขึ้นภายใน สิบสี่ วันหรือ สอง สัปดาห์นั่นเองนะคะแต่ในภาวะลองโควิดเนี่ยจะสามารถแสดงอาการเหล่านี้นะคะ
อืม
ได้ยาวนาน สองถึงหก เดือน คือเป็นมากกว่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับในประเทศไทยเองแล้วเนี่ยก็ยังไม่พบผู้ป่วยที่มีอาการลองโควิดนานกว่า สอง เดือน พบเพียงแค่ร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แตกต่างกับในต่างประเทศที่พบเยอะถึงร้อยละสี่สิบถึงห้าสิบทีเดียว แล้วก็พบอาการลองโควิดเป็นยาวนานกว่า หก เดือนด้วย
อือหือ
ซึ่งอาการลองโควิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดกับกลุ่มคนที่สูงวัยมีอายุ หกสิบปีขึ้นไป
ค่ะ
และกลุ่มคนที่มีภาวะอ้วน
หมายถึงว่าติดเชื้อโควิดแล้วก็
นะคะ
ยังไม่หายสักทีระยะเวลายาวนานออกไปแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับรักษาหายแล้วอ่าแต่พอหายแล้วเนี่ยมันยังอย่างที่คุณก้อยบอกแหละมันเหมือนกับเชื้อไวรัสมันยังค้างๆอยู่ในร่างกาย
อ่า ค่ะ อืม อ่าอ่า
ก็ยังเป็นภาวะที่เรียกว่าลองโควิด
อ่าอ่า
แล้วก็กลุ่มคนที่มีโรคร่วมอย่างเช่นโรคอ้วนนะคะกลุ่มผู้ป่วยที่ใช้ยากดการอักเสบสเตียรอยด์ในปริมาณมากๆ
ค่ะ อืม
เมื่อรักษาหายเนี่ยก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อกลับมาทำงานได้ไม่ปกติเหมือนเดิม แล้วก็นำไปสู่ภาวะลองโควิดนะคะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นนะคะ แนวทางการรักษาอาการลองโควิดก็คือรักษาตามอาการ ก็คือปัจจัยอื่นๆที่ร่วมด้วยคือสภาพจิตใจอย่าเครียดนะคะ
อืม
แล้วก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้การรับวัคซีนสามารถทำให้เกิดภาวะการเกิดลองโควิดน้อยลง เนื่องจากวัคซีนนั้นสามารถที่จะช่วยลดอาการป่วยหนัก และก็ส่งผลให้ลดการใช้ยารักษาอาการในปริมาณมากได้ค่ะ
อ๋อ
เป็นภาวะที่เหมือนกับว่าเราหายแล้วอะแต่มันมันเหมือนมันยังรู้สึกเป็นอยู่
ค่ะ
มีอาการกลับมาอีก
แต่ว่าถ้าสำหรับคนไทยก็พบน้อยอยู่ใช่ไหมส่วนใหญ่ในต่างประเทศจะพบมากหน่อย
น้อยอยู่ค่ะยังเปอร์เซ็นต์ที่น้อยใช่ค่ะ
แต่ว่าใครที่ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
แล้วเนี่ยมันจะมีภูมิขึ้นมานะคุณเปิ้ล่
ใช
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีหลายกลุ่มมากเนาะการฉีดวัคซีนตอนนี้ไปสู่เรื่องของการฉีดวัคซีนไข้แล้ว
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มแรกๆที่เขาฉีดกันไปซีโนแวคสองเข็มเนี่ยเดี๋ยวเดือนตุลาคมก็น่าจะได้ฉีดเข็มสาม booster ไปด้วยแต่ว่าใครที่ฉีดสองเข็มแล้วก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะ booster ค่ะ อืม อ่า
สถิติที่บอกว่าติดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
อ่าเห็นไหม
ถ้าติดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ภูมิสูงขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเนี่ยแหละก็เกี่ยวเนื่องกันกับสถานการณ์โควิด
เออ อืม
สิบเก้า พ่อค้าแม่ค้าแน่นอนว่าเวลาจับจ่ายซื้อสินค้ากันก็รับเงินสดทอนเงินสดใช่ไหมอันนี้ยังมีใช้จ่ายอยู่แต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็อาจจะเป็นการโอนอันนี้อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องของการจะทอนเงินหรือว่ารับเงินสดมาแต่ว่าใครที่จะต้องนำเงินในกระเป๋าไปจ่ายให้กับร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเป็นแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบ
ค่ะ ซื้อสินค้าแลกเปลี่ยนเงิน ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่เวลาซื้อมันไม่ได้ว่าตามจำนวนที่เราจ่ายออกไป
อ่าฮะ อ่า
จะต้องมีการทอนเงินทีนี้การทอนเงินเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะต้องมีสำรองเอาไว้ในการเตรียม
ทอนเงิน ค่ะ ใช่
ให้กับลูกค้ามีเหมือนกันช่วงโควิด สิบเก้า บอกโอ๊ยเงินทอนเนี่ยไม่พอแล้วนะ
อืมอืม
จะต้องไปแลกปกติก็จะไปแลกที่ธนาคาร
ค่ะค่ะ ใช่
ก็ว่ากันไปธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสิน
อ่า
ใช่ไหมคะธนาคารพาณิชย์ต่างๆ
ค่ะ เยอะแยะเลยใช่
ก็แลกกันได้แต่ทีนี้มันก็มีประเด็นออกมาบอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า งดการแลก
อืม
แบงค์ย่อย
ค่ะ
ทำยังไงล่ะทีนี้
เออพ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนนะไม่มีตังทอนให้ลูกค้า
เดือดร้อนเพราะว่าการจะทอนเงินเขาต้องเตรียมไงไม่ใช่พอถึงแบบแบงค์ใหญ่มาปุ๊บอ้าว
ใช่ใช่ ไม่มี
เอายังไงล่ะเนี่ยจะ
ใช้ให้ลูกค้าไปแลกมามันก็ไม่ได้นะเออค่ะ
เออไม่ได้เออหรือว่าแบบแม่ค้าคือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไปแลกแบงค์ย่อยก่อนแล้วก็กลับมามันก็บางทีก็
เออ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 ค่ะค่ะ เออมันก็เดือดร้อนเหมือนกันนะในช่วงช่วงแบบนี้ค่ะ
มัน เออมันขาดช่วงเหมือนกันนะคะทีนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าก็รับทราบปัญหานี้ดีแล้วก็มองว่าธนบัตร
ค่ะ
ย่อยๆอ่ะแบงค์ย่อยเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้แบงค์ยี่สิบใช
อืม แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบ่ อืม
แบงค์ต่างๆก็เลยมีการประสานไปยังธนาคารออมสินบอกว่ายังเปิดให้แลกแบงค์อยู่แต่ว่าก็จะเป็นทุกๆวันพุธ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นธนาคารออมสินนะคะที่แจ้งข้อมูลเข้ามาแต่ว่าถ้าหากว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะมีการเพิ่มจำนวนวันในการให้บริการด้วยเพราะว่าร้านค้าต่างๆก็มีความจำเป็น
อ๋อโอเค ค่ะ ใช่
จะต้องใช้
ค่ะ
แบงค์ย่อย
แบงค์ย่อยให้ลูกค้าอืม
มาแลกกันเพื่อนำไป ให้การค้าการขายนั้นคล่องตัวสะดวกขึ้นนะไม่ใช่ว่าแบบ
มันคล่องตัว อืมใช่
ช่วงนี้ไม่ฉันไม่รับแบงค์
อืม
แบงค์ใหญ่เลยจะโอนอย่างเดียวบางคนก็ไม่สะดวกไงคุณเปิ้ลใช่ไหมแต่ว่าก็มีการปรับตัวเยอะขึ้นเหมือนกันนะที่ผ่านมาไม่ต้องใครหรอกก้อยเองแหละ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ อ่า ไม่ถือไม่พกเงินสด
ไม่ค่อยพกเงิน เออไม่ค่อยพกเงินสดใช่แล้วก็จะใช้โอนอย่างเดียว
อืม ใช่ก็สะดวกดี
พร้อมเพย์บ้างหรือบางร้านไม่มีพร้อมเพย์แต่ก็
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นบอกเลขบัญชีกัน
อืมก็ได้เหมือนกันอ่าก็ได
เป็นครั้งครั้งไปก็ได้ก็ก็ต้องป้รับตัวกันไปใน
ใช่ค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้โควิด
ใช่
สิบเก้า นะคะแต่ว่าเขาก็เห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนก็
ค่ะ อืม
มีแนวทางอย่างนี้เลยเนี่ยธนาคารออมสินทุกๆวันพุธก็ยังไปแลกได้อยู่
อ่า นะทุกๆวันพุธนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอ่ะมาอัปเดตกันเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้าเป็นเรื่องดีๆเบาๆมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่า
เบาๆเลยนะ
เบาเลยช่วงนี้เขาฮิตปลูกต้นไม้กันนะอ่ารายได้ดีแต่ว่าในสถานที่ทำงานก็ควรที่จะปลูกต้นไม้เหมือนกันนะวันนี้มีต้นไม้มงคลที่ควรปลูกบนโต๊ะทำงานมาฝากแต่ว่ามีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวติดตาม
<laughs> อ่าอ่า ค่ะ อืม อ๋อ ควรจะตั้งเอาไว้ใช่ไหมคุณเปิ้ล
ใช่ค่ะเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าแล้วกันนะคะพักกันครู่เดียวค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ
ไม่ว่าอดีตเราจะเคยผ่านสิ่งใดมา หรืออนาคตเราอาจกังวลว่า จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าได้หรือไม่ เราเชื่อมั่นว่าถ้าสุจริตวันนี้จะดีที่สุด รัฐสภามุ่งมั่นจะสร้างบ้านเมืองให้สุจริต ด้วยการระดมความคิดเห็นจากคณาจารย์ทั่วประเทศ สร้างความตระหนักรู้หน้าที่ สร้างระเบียบวินัย และไม่เกรงใจคนไม่สุจริต เพราะรากฐานที่แข็งแรงจะสร้างสังคมได้อย่างมั่นคง มาร่วมสร้างบ้านเมืองสุจริตไปด้วยกัน
ค่ะคุณผู้ชมและคุณก้อยคะช่วงนี้ราคาต้นไม้แพงแสนแพง
ใช
นะทุกคนก็หันมาปลูกต้นไม้กันใหญ่เลยจริงๆก็ดีนะทำให้โลกเราร่มเย็นมากยิ่งขึ้น่ถ้าปลูกไม้ใหญ่นะแต่ถ้าอยู่ในสถานที่ทำงานอ่ะปลูกไม้กระถางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้หลายๆสถานที่ทำงานเขาก็นิยมอยากจะให้เป็น Green Office อ่าสีเขียว่กันเต็มไปหมดนะคะวันนี้ก็เลยนำเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้มงคลนะคะที่ควรที่จะปลูกบนโต๊ะทำงานเพื่อเรียกได้ว่าเสริมความก้าวหน้าความ
อ๋อใช อื ม
ยั่งยืนในหน้าที่การงานของเราเอามาดูเลยค่ะว่า
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะต้นแรกเลยค่ะเป็นต้นกวักมรกตกวักมรกตเนี่ยสวยงามโอ้โหอันนี้ที่
นี่ใช่ไหม สวยเนาะ
ที่สภาเราปลูกกันเยอะเหมือนกันนะโดยเฉพาะที่ทำงานเรานะคะ
ค่ะ มันจะบ่งบอกด้วยนะว่า
กวักมรกตเป็นไม้มงคลนะชื่อว่ากวักเงินเชื่อว่าจะกวักเงินกวักทองกวักโชคลาภให้เข้ามาหานะคะมีคุณสมบัติในการดูดสารพิษฟอกอากาศได้ด้วยถ้าเราปลูกวางไว้บนโต๊ะนะคะที่
เออ มีบ่งบอกถึงว่าลักษณะของคนปลูกด้วยนะถ้าเกิดบางบางที่ใบเหลืองใบไม่สวย
ใช่ อืม ค่ะ ใบไม่สวย
<laughs> แสดงว่า
ก็ ก็แสดงว่าไม่ไม่เออ
มันส่งผลกับคนปลูกเหมือนกันน่ะที่เขาเป็นความเชื่อน่ะ
ใช่ใช่ไม่โอเคแล้ว ค่ะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะต้นแรกอ่ะสวยสวยงามกันไปกวักมรกตนะคะมีความเชื่อกวักเงินกวักทองกวักโชคลาภนะแต่ว่าที่สำคัญคือดูดซับสารพิษแล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ
เออ ต้นกวักมรกต อ่า ค่ะ เออดีดี
ต้นที่สองค่ะต้นช้อนเงินช้อนทองชื่อก็ดีอยู่แล้วช้อนเงินช้อนทองก็เป็นไม้มงคลลักษณะใบคล้ายกับช้อนนิยมปลูกไว้เพื่อเสริมสิริมงคลนะคะช่วยตักตวงเงินทองเข้ามาหา
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าถัดมาเป็นต้นนางกวักค่ะนางกวักอ๋อตามร้านค้ามีอยู่แล้วนะเป็นไม้มงคลโบราณที่นิยมปลูกไว้เสริมโชคทรัพย์โบราณเชื่อกันว่าช่วยเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภเข้ามา
อ๋อ
ตามร้านอาหารก็มักจะมีต้นนางกวัก
เออใช่แต่พอนึกถึงที่ทำงานนึกถึงอะไรรู้ไหมกวักงานเข้ามาหรือเปล่า
เหมือนกันบางคนก็จะมีแมวกวัก อ๋อเลยไม่อยากไม่อยากปลูกนะ
<laughs> เอ
เอออาถัดมาค่ะเออเออ
อกวักเงินกวักทองดีแต่กวักงานเอามาพอพอประมาณละกันนะ
แต่กวักงานก็เครียดเหมือนกันใช่ไหม คิดซะว่ามันฟอกอากาศแล้วกันอ่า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 ต่อมาค่ะต้นบารมีเศรษฐีก็เป็นไม้ประดับมงคลเชื่อกันว่าจะเสริมบารมีด้านเมตตามหานิยมให้เป็นที่ยำเกรงมีแต่คนนับหน้าถือตาอันนี้น่าปลูกนะสวยอย่างที่คุณก้อยบอก
เออเออเออ ค่ะ เออสวยอ่ะ ค่ะ เนาะ ชื่อดีอ่ะเศรษฐี
นะ บารมีด้วยบารมีเศรษฐีค่ะถัดมาเป็นต้นปลาทองนำโชค
เออ ค่ะ
อันนี้ก็ชื่อแปลกดีนะคะเป็นไม้มงคลพุ่มดอกนั้นก็คล้ายกับปลาทองชาวจีนเชื่อกันว่าปลาทองเป็นสัตว์มงคลช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
อืม นี่ต้นจริงใช่ไหมคุณเปิ้ล
ต้นจริงค่ะต้นจริงแต่เขาปลูกได้ได้ใหญ่โตพอสมควรนะอันนี้
โอ้ มันจะมีสีตรงสีสีใช่ไหมที่จะดูคล้ายกับปลาเนาะ
อันนี้ถ้าจะมาไว้บนโต๊ะเนี่ยมันจะดูใหญ่ ใช่ค่ะเหมือนปลาทอง
อ่า
ถัดมาเป็นต้นเทียนมหาลาภค่ะต้นเทียนมหาลาภก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาดูแลเชื่อว่าจะนำพาโชคลาภแล้วก็
ค่ะ อืม
ความโชคดีมาให้นะคะอันนี้ก็เหมาะสมที่จะปลูกเหมือนกันต่อมาเป็นต้นเศรษฐีกอบทรัพย์เศรษฐีกอบทรัพย์เป็นไม้มงคลที่ปลายใบ
ค่ะ
คอดงอเป็นเกลียวเสมือนกับเป็นการกอบทรัพย์สินเงินทองเข้ามาหาทำให้ร่ำรวยเงินทอง
อืม นี่ไง
ต้องดูที่ปลายของใบของมันนะคะ
เออ
ถัดมาเป็นต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชคก็เด่นในเรื่องของการฟอกอากาศ ดูดมลพิษ
ค่ะ
เชื่อว่าจะช่วยให้ทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย และสุดท้ายคือต้นโพสามสีนะคะ
ค่ะ
หรือว่าโพทะเลด่าง
อืม
อันนี้ปลูกกันเยอะเลย
ค่ะ
เป็นไม้มงคลหายาก ปลูกเพื่อเสริมสิริมงคล เชื่อว่าจะช่วยให้ร่ำรวยเงินทอง
ค่ะ โอ้โห
เรียกได้ว่าเก้า ต้นไม้ที่ผ่านมานอกจากจะดูดซับสาร
ค่ะ
พิษ ฟอกอากาศบนโต๊ะทำงานแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเรียกโชคลาภ
ใช
ให้มีท่รัพย์สินเงินทองเข้ามาหาตัวเอง
เสริมสิริมงคลชื่อดีๆทั้งนั้นเลยเนาะมีแต่ส่วน
ใช่ค่ะ อืม
อ่า ประกอบเรื่องของเศรษฐีอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
พอได้ฟังแล้วก็แหมอยากจะจับจองเป็นเจ้าของ
อยากปลูก ค่ะ
มาปลูกเอาไว้โต๊ะทำงานแบบนี้ก็สดชื่นดีนะ
นะ ค่ะ อืม
ฟอกอากาศได้ด้วยปิดท้ายกันที่อาหารการกินหน่อย
ใช่ อ่า
กิมจิ
ใกล้เที่ยงแล้วเริ่มหิวแล้ว
ชอบไหมกิมจิ
ชอบค่ะเวลาไปทานอาหารอาหารญี่ปุ่นนะ
เปรี้ยวๆ
มันจะต้องมีเสริมมา
ใช่ แล้วก็กินกินแบบเขาเรียกอะไรอะ
แก้เลี่ยน
แกล้มแก้เลี่ยนใช่
อืมใช่ค่ะ
เนี่ย อย่างที่เห็นเลย เป็นแหล่งโปรไบโอติกชั้นดีเลยนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนก็ชอบ บ้างก็หาซื้อตามร้านต่างๆที่เขาทำขาย
อืม ค่ะ
ร้านไหนรสชาติดีถูกปากคนกิน
ค่ะ
ก็ซื้อกันเป็นประจำเลย
อืมใช่
แต่หลายๆคนก็บอกโอ้ก็ซื้อไม่ไหวแล้วทำเองเลยไหมอ่ะ กินตล-แบบกินตลอดเลย
อ๋อ
ตลอดเดือนตลอดปีแบบเนี้ย
แสดงว่าทำง่าย
ก็ไม่ได้ยาก
อื
เพราะว่ามีสูตรอยู่นะคะ
ม
ไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ส่วนผสมของกิมจิ
เออ
นะ ไปดูกันเลยนะคะว่าส่วนผสมการทำให้มี
ค่ะ มีผักกาดใช่ไหม
มีอะไรบ้างอะ
มีผักกาด
มีผักกาดขาวอันนี้อาจจะเยอะหน่อย
ขาว ค่ะ
เป็นสูตรของ
เป็นส่วนผสมหลักเลยเนี่ย
มาจากสมุนไพรอภัยภูเบศรนะ
ค่ะค่ะ
มีผักกาดขาว สิบ กิโลกรัมกุยช่ายเขียว
ค่ะ
สาม กำมือ กระเทียม หนึ่ง กิโลกรัม ขิงพอประมาณ
ค่ะ
พริกชี้ฟ้าครึ่งกิโลกรัม ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้ว แล้วก็มีเกลือแกงด้วยนะคะ
อื มค่ะ
วิธีทำกันเลยค่ะ นำผักกาดขาวไปล้างให้สะอาดทิ้งน้ำ อ่า ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ผักกาดขาวทั้งหัวเนี่ยอาจจะผ่าแบ่งเป็นสี่ส่วนตามยาว
ค่ะ อืม ค่ะ
คลี่ออก ทา ทาให้ทั่วทั้งสองด้านของกาบใบ ก็คือทาอะไรทาเกลือ
ก็จะมีทา
ทาเกลือให้ทั่วของกาบใบ
ทาเกลือทาเกลือ
แต่ว่าใบสีเขียวไม่ต้องลงเกลือมากพักไว้ให้ใบสลดประมาณหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
น้ำที่อยู่ในภาชนะก็จะมีมากขึ้นและผักใบเขียวเนี่ยจะมีความ
อืม
จะมีความเหนียวไม่แตกง่าย
อืม ค่ะ
นะ นำไปล้างเกลือออกล้างแล้วก็ให้ชิมดูว่ารสเค็มพอประมาณที่ตนเองชอบหรือยังแล้วก็ล้างออกอีกครั้งหนึ่งพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำกุยช่ายหรือผักอื่นๆเนี่ยมาทำแบบเดียวกันเหมือนกับผักกาดขาวเลยทีนี้มาปอกกระเทียมขิงทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้นำขิงมาหั่นเอาไส้ในออกใช้เฉพาะสีแดงจากนั้นนำกระเทียมขิงพริกข้าวเหนียวนึ่งสุกมาปั่นแล้วก็แยกกันไว้ข้าวเหนียวอาจจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ปั่นง่ายขึ้นนะคะแล้วก็นำผักกาดขาวหั่นเป็นชิ้นพอดีคำจากนั้นค่อยๆคลุกลงไปกับกระเทียมพริกขิงข้าวเหนียวตามความชอบแต่ว่าไม่ควรจะใส่กระเทียมกับขิงมากเกินไปเพราะจะทำให้มีกลิ่นฉุนข้าวเหนียวถ้าใส่มากเกินไปก็จะทำให้กิมจินั้นมีรสเปรี้ยวจัดนะคะทีนี้เมื่อคลุกเคล้ากันเรียบร้อยก็นำมาบรรจุใส่โหลแก้วหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดสนิท
อืม ค่ะมาทำแบบเดียวกัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนาดพอเหมาะกับปริมาณที่ทำด้วยไม่ควรจะเหลือช่องว่างระหว่างฝากับกิมจิมากนักเพราะว่าจะทำให้เสียง่ายก็เลยต้องเลือกภาชนะที่จะมาใส่ให้มันพอดีพอดีกันกับส่วนผสมที่เราจัดเตรียมเอาไว้นะคะทีนี้สุดท้ายเลยตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง
อืม อืมค่ะ
หนึ่งวัน
อืม
ตั้งไว้เรียบร้อยทีนี้กลับมาชิมว่าเอ๊ะรสชาติที่
รสชาติมันเข้าที่หรือยังเออกลมกล่อมหรือยังอ่า
เออเข้าที่หรือยังเปรี้ยวพอดีไหม แต่ว่าถ้าชิมแล้วยังไม่เปรี้ยว ตามที่เราชอบก็ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะมีรสเปรี้ยวตามชอบนะคะก็เปิดสูตรดูได้เพราะแม่บ้านยุคใหม่เดี๋ยวนี้
ค่ะ อื ม อ่า ใช่
คือบางทีอาจจะจำไม่ได้
เปิดยูทูบ
ไปค้นหาสูตรดูใน YouTube ก็ได้
ใช่ เยอะแยะเลย
ในอินเทอร์เน็ตเยอะเลยสูตรกิมจิอาจจะเป็นสูตรอื่นๆก็ได้แต่ว่าไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะก็จะได้เห็นวิธีทำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้างนะมีประโยชน์มากเลยกิมจิที่นำมาเสนอวันนี้
อืมนะ ใช่ค่ะนะ นะเป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะที่เขามีมานานแล้วแล้วก็มีประโยชน์อย่างที่คุณก้อยบอกจริงๆอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่
ใช่ อ่า
นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลา
โปรไบโอติก
โปรไบโอติกวันนี้หมดเวลาแล้วแหละนะสำหรับ Lady Talk ก็หลากหลายเรื่องที่สรรหามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะได้ติดตามกันครั้งหน้าก็อย่าลืมติดตามกันอีกเนาะค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเปิ้ลและก้อยนะคะรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ